อ สามสี่
สวัสดีครับผม
เออคุณจะไปเลย ไม่ อยากรู้
ครับ
ว่า
คุณ
ถามเลยถามเลย
จงมีโอกาสได้กินอาหารของคุณดังหรือยัง
ได้มีโอกาสกินอาหาร
คุณ
ครับ
ไหม
ได้รับประทานอาหารคุณดังบ้างหรือยัง
อาจจะยังไม่ได้กินอาหารแต่กินแบบโนริครับ
อ่าเพิ่งกินไปเมื่อวานเลย
ได้กิน ใช่ใช่ในกองในกองในกอง
ในกล่อง
เคยคิดอยากจะทำอาหารให้เขากินไหมจ๊ะ
เออ
เคยคิดไหมเคยคิดไหม
คิดตลอดเวลาแต่ว่าชอบให้ขนมมากกว่าไงอ่า
เออ อ่าจริงผม
เมนูไหนที่เกิดจะทำให้เขา
จริงๆอ่ะผมคิดไว้อยู่แล้วผมก็
เขาถามมาเขาถามมา
ผมอ่ะ คือผม อะไรนะผมตอบได้ไงเขาถามมาจริงผมก็อยากได้เค้กผมก็อยากได้เค้ก
อ่า
butterfly เหมือนกันที่มันบินบินอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเอ้ยแสดงว่าเป็นคนติดหวานชอบของหวาน
อ่าไม่ได้ติดหวานครับติดดังเออเออ
เราไม่ทำของคาวให้แล้วกัน เอ้ย เอา
ใครบอกว่าผมติดหวาน
จริงๆอ่ะขนมไม่ได้หวานใช่ไหม
อ่า
จริง
ขนมมันไม่ได้หวานใช่ไหม
ขนมอะหวานน้อย
แล้วดังอ่ะ
เบาแต่ดังอะกับจุงหวานแน่นอนเออ
เออ คือบอกเลยนะครับช่วงนี้ผมกินคลีนมากผมแบบเป็นแบบสายแบบสุขภาพอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ถ้าเป็นของเขาผมกินเสมอเออ
อ่า เออ
แต่เขาทำให้ปะ
ใช่
อยากได้กี่ก้อนครับ
อะไรนะ อ่า
แต่ได้กินหรือยัง
อ่ะไม่อยากได้กี่ก้อนอยากโดนอ้อนครับเออ
เออ เมื่อกี้บอกอยากได้เค้กอยู่
เออ อ่ะครับ
ครับ
อะไรนะครับ
เออทำให้ดังทานบ้าง
ขอแบบตุรกีนะตุรกี
คือเขาขอได้แต่ผมทำได้หรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่ง
ขอแบบเมนูเด็ดตุรกีไง
ใช่ ได้ครับ
ไฮไลท์ไฮไลท์
ถ้าอยากกินเมนูเด็ดก็ต้องมาบ้านผมเออใช่
อ่า
นี่คือการหลอกล่อหรือเปล่า
อะไรนะ
นี่คือการหลอกล่อหรือเปล่า
หลอกล่อ
แล้วแต่คนจะคิดแต่สำหรับผมมันเป็นการเชิญชวนอ่า
อ๋อ จริงครับผม
อ่ามาถามถึงซีรีส์บ้าง
อ่าสิ
ซีรีส์อะไรนะฮะ
ไม่ถามอาหารต่อใช่ไหมไม่ถาม
no ไม่มีละ
เธออยากทำเหรอเธออยากทำเหรอ
โอเค อะไรนะ
เธออยากทำอาหารใช่ไหม
ถ้าอยากทำเหรอ
อะไรนะ
เธออยากทำอาหารใช่ไหม
ก็ทำบ้างอะไรบ้างครับผมจริงๆเรามี
อ่า
activity เยอะครับผมขึ้นเขาลงทะเลตีกอล์ฟ
อืม ครับ
เทนนิสเอยอะไรเอยขี่ม้าก็มีเออ
ไปทำกับเขาพร้อม
ทำตอนไหน
อะไรนะครับอะไรนะครับ
ไปทำกับเขาพร้อมกันสักเมนูไหม
ครับ
อะไรนะครับ
อะไรนะครับ
ไปทำด้วยกันสักเมนูไหม
ข้าวไข่เจียวไหมเพื่อนในกองก็
ข้าวไข่เจียว
ดัง
คือ
ในจริง
ไอ้ที่เธอโชว์มาตลอดเนี่ยเธอจะทำให้เขาเจียว
คือทำข้าวเจียว
เขา
เฮ้ยจริงจริงๆอ่ะ
นี่ คือไม่คิดว่าจะมาจากเชฟนะคือแบบในคลิปเขาพุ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 สับสับปะปะเลมอนนี่อยู่ดีๆมันผ่าครึ่งอย่างนี้ไหม
อ่า อ่า
แล้วก็ชวนทำข้าวไข่เจียวอ่า
เฮ้ยจริงจริงๆข้าวไข่เจียวอ่ะมันเป็นไฮไลท์เลยนะไฮไลท์ของประเทศไทยมันรู้สึกว่าเป็นอะไรที่
อ่า
basic มากแต่ว่าทำให้อร่อยมันยาก
อ่างั้น
อ่า
ข้าวไข่เจียวที่ดีต้องเป็นไงบอกผมมา
ต้องแบบไข่ฟูฟู
อ่า
ข้างในต้องแบบเนื้อแบบ egg runny runny หน่อย
อ่า
กัดเข้าไปกรอบกรอบ
แปลด้วยแปล แปลให้พี่ๆนักข่าวด้วย
เดี๋ยวขึ้นซับเอาแล้วกันพี่
อ่ะ
อ่ะถึงซีรีส์เนาะซีรีส์
เอา
เราพูดถึงอะไรนะ
ไม่ไข่แล้วไข่แล้วไข่อ่ะ
อ๋อเราพูดถึงกองไง
พอฉันจะเอาซีรีส์เธอจะข้าวไข่ของข้าวไข่เจียว
เธอจะไปอาหาร
ก็เราทำข้าวไข่เจียวในกองซีรีส์
อ่า
ส่วนซีรีส์นะครับ <laughs> เกือบคิวสุดท้ายแล้ว
อ่าไม่ใช่เกือบคิวจะคิวสุดท้ายแล้วครับ
เกือบเกือบทำไม ทำไมต้องใช้คำว่าเกือบเขายังไม่สุดท้าย
เพราะ วันสุดท้ายคือวันที่15 15 เดือนนี้ครับผมก็จะปิดกอง Diary to Death เป็นที่เรียบร้อยครับ
ครับผม
เป็นไงบ้างเรื่องนี้ สนุกไหม
ยากนะยากไหม
spoil หน่อยครับเพื่อน
spoil ครับ
spoil
ดุเดือดมาก
ครับ
อุ้ยอะไรดูเดือด
ในเรื่องไหนครับในเรื่องไหนบ้าง
ไม่ ดุเดือดนะครับเรียกว่าตำรวจอะรักกันเองแต่ว่าคนที่ดุเดือดคือน้องๆอันนี้ spoil นี่ถือว่า spoil มากแล้วพูดไปมากกว่านี้เดี๋ยวจะรู้เรื่องไปหมด
อืม อ่า
น้องๆทุกๆคนคือเล่นดีมาก
คือตำรวจคนอื่นนะเขาไขคดีกันแต่เราอะไขกันเองเออ
แบบ จริง ใช่
ไข่อะไร
ฮะ
ไข่อะไร
ไขกุญแจ
เออไขกุญแจ แบบเปิดล็อกหัวใจอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ประมาณนั้นค้นหาค้นหาอะไร
จริง ใช่
โดยปกติใครขี้หยอดเหมือนกันนะอยากรู้อะโดยปกติใครขี้หยอดเหมือนกัน
อย่างเงี้ย อะไรนะครับ
หยอดอะไรอะ
ยอ
หยอดกันเนี้ย
อ๋อหยอดเลย
หยอดกันเนี้ยหยอดกันเนี้ยโดยปกติใครขี้หยอดกัน
ไม่น่าใช่ผมนะ
ที่หยอด
แป๊บนึงนะจูที่ผ่านมาเนี่ยเธอค่ะ
เออ
อ๋อ
ให้ขำๆไงให้เห็น
โดยปกติเป็นดังเหรอ
ขำขำขำ
ขำๆ
โดย
ขำ
ใช่
ปกติเป็นดังเหรอมีไหมที่แบบ
ก็ ขำขำ ไม่ได้คิดอะไรสลับสลับกัน
อ่าสลับ
สลับสลับสลับกันหยอดมันก็เป็น
อ่าคุณปกติคุณหยอดผมยังไงปกติคุณหยอดผมยังไง
อ่า
ไอ้ไหนเล่าลองเล่าสิคุณหยอดผมยังไงปกติ
หยอดนะครับอาจจะเป็นคนหยอดไม่เก่งแต่ว่า
อ่า
action speak louder than word แน่นอนครับ
เออแปลด้วย
ก็คือการกระทำนะครับผมเราไม่ต้องพูดอะไรแต่การกระทำเราโชว์ทุกอย่างดีกว่า
อ่า
จริงๆหมายถึงอะไรนะฮะ
เออ
กำ
ก็สนุกดีไงแบบก็มี
ก็คงมีบ้างอะไรก็อยากจริงๆก็มีอะไรอย่างเงี้ยก็พวกผมก็จะแบบชอบถ่ายไว้ในกองอะไรอย่างเงี้ยผมแต่จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวอยากให้แบบช่วง on air เดี๋ยวแบบค่อยๆปล่อยเรื่อยๆครับผม
ครับ ใช่ใช่
เพราะว่าคุณปา moment ในทวิตเตอร์ก็คือ
เออ
ใช่ครับเขาบอกว่าผมเป็นแอดมิน
อ่า
ผมไม่ได้เป็นแอดมินนะครับใช่เพราะว่าถ้าผมเป็นแอดมินผมจะลงรูปเยอะกว่านี้
อ่า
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 ไม่หมายถึง moment คุณสิ
ใช่อะไร
เขาไม่ได้ถามเรื่องแอดมิน
อะไรนะ
moment คุณค่ะ
อ๋อ moment ผมหมายถึงแบบตอนนี้เราพูดถึงซีรีส์อยู่ใช่ไหมผมก็เลยบอกว่าเออแบบออกกองอะไรอย่างเงี้ยมันก็มี
เขาไม่ได้ถาม เออ
moment ใช่ไหมก็เลยแบบถ่ายไว้บ้างอะไรบ้างแต่อาจจะไม่ได้ลงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งอยากจะบอกว่าเรื่องเนี้ยมันไม่ได้มีแค่จุง
อ๋อ
- ดัง
โห
แต่ว่ามันมี แขกรับเชิญอีกหลาย ๆ ท่านมาก ๆที่นอกจาก
ครับ
character หลัก ๆ ที่เราเห็นกันแบบในโซเชียลอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็มี cast ลับ ๆที่
จริง
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเขาถึงบอกไม่ได้
มีนักแสดงเกาหลีด้วยนะเรื่องเนี้ย
อ่า ใช่
บอกอันนี้คือ spoil สุดๆแล้ว
ใช่
มีนักแสดงเกาหลีแต่ไม่บอกว่าท่านไหน
อ่า
จริงจัง ผมดูไม่น่าเชื่อถือขนาดนั้น
แป๊บนึงทำไมทุกคนไม่เชื่อดังเหรอ
แต่เสียงในหัวพี่
ก็นี่คือพูดอะไรไม่มีใครเชื่อเลย
เพื่อนเพื่อนเพื่อนฟอนโลงงละฟอนโล
เพราะโลโก้เลยฮะ
ฟอนโลงง
มีแบบ โยดบุน มี
แปลว่า
แปลด้วยแปลด้วยแปลด้วยเมื่อกี้
อันนี้แปลว่าอะไรนะ
อ่ะแปลเราพี่ลองพูดเดี๋ยวผมพูดให้
안녕하세요
สวัสดีครับ
여러분
ทุกคน
당입니다.
อ่ะดังครับ
아, 사랑해요.
อ่าซีรีส์ของพวกเราเนอะกำลังจะถ่ายเสร็จแล้วเนอะ
Yeah.
เหลือคือหนึ่งคิวเอฟาด้วย <laughs> นี่เป็น
แปลค่ะ
อะไรนะครับ เป็น
อันนี้น่าจะเข้าใจอยู่อันนี้น่าจะเข้าใจ
ใช่ ใช่ใช่
เออ
อยู่กับเพื่อนเกาหลีอะ
ไม่ใช่ผมว่า เพราะว่าแบบในโซเชียลของจุงจะเห็นแบบปา moment ถ่ายรูป มีคุณดังอยู่ตลอดเออ
อ่า
ใช่
เออ
ลับๆครับลับๆก็แบบแค่แบบเขาเรียกว่าอะไรก็ถ่ายก็ลงบ้างเผื่อแบบแฟนคลับเหมือนแบบกลัวว่าแบบเหมือนถ่ายเสร็จแล้วคนไม่รู้ว่าถ่ายอยู่ใช่ใช่เป็นการโปรโมทแบบลับๆเป็นการโปรโมทแบบเป็น strategy แบบเงียบๆให้คนงง
อืม
มีรูปไหนที่เขาลงแล้วเราแบบ
ใช่ นะครับ
อยากจะบอกจุงลบไหม
ไม่มีนะครับ
เอ้ยแบบเขาถ่ายรูปเราดี
ไม่มีนะ ผม
เขาถ่ายเขาผมมั่นใจเลยเขาถ่ายรูปผมได้หล่อที่สุดอ่าเขาเคยพูดไว้ด้วยอ่า
อ่า ใช่ผมถ่ายสวยที่สุดในโลกแล้วครับเอ๊ะ
เนี่ย
ถ่ายแค่สวยแค่ดังปะ
อะไรนะครับ
ถ่ายสวยแค่ดังปะ
หล่อที่สุด
เอ้ยคนอื่นจริงๆก็อาจจะไม่เท่า
ผม
อ๋อ
อันนี้คือแบบเขาต้องเทให้ไง
อ๋
อ๋อ
อ่าเทให้ไง
อ เทคะแนน
เออ
โอเค
เออ
โอเค
อาจัดไปประมาณนี้ประมาณนี้
อ่ะเดี๋ยวซี รีส์น่าจะดูได้ดูปีหน้าใช่ไหมคะ
ปีหน้า
ครับเท่าที่รับรู้มานะครับผมไม่แน่ใจสาร
ต้องปีหน้าแหละ
ที่สารมาก็น่าจะเป็นหลังคุณทีอีกทีครับ
อ๋อ
อ่าตามเพื่อนมันมาครับ
เอออ่ะก็รอดูนะคะ
ใช่ใช่ประมาณนั้น
ขอบคุณนะ
ขอบคุณ
ใช่ครับ
คะ
นะครับอุ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
โอเคครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
หลายคนสงสัยหลายคนฝั่งนี้ถามว่าจุงคุยกับใคร
อะไรนะครับอะไรนี่
ฝั่งนี้ถาม
ตอบใครทางไหนอ่ะโอเค
การก่อนเสิร์ชช่องวันค่ะ
จอยจอยดูดิจอยทำหน้าที่จอยแย่งหน้าที่พี่นุ้ย
พี่นุ้ยมีน้องๆที่อยากจะผลักดันอีกหนึ่งเซต น้องสิงห์น้องเอ๋
ภาพนิ่ง
ขอพี่โน้ตหน่อยค่ะ กล้องพี่หน่อยลูก ขอบคุณครับ นิ่งแต่จุ๊ยอะเข้าใจไหม ถือกล้องนี้นะคะ